ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีสาระเกี่ยวกับเรื่องแอร์มาฝากนะครับวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของการเช็ค น้ำยาแอร์รั่วนะครับการเช็คน้ำยาแอร์รั่วนะครับมี หลักการง่ายๆนะครับปกติน้ำยาแอร์รั่วนะครับจะรั่ว ปกตินะครับน้ำยาแอร์รั่วจะรั่วตามฟินคอยล์นะครับขอบฟินคอยล์นะครับรั่วตามรอยต่อนะครับรั่วตามรอยต่อ ตามรอยต่อตรงนี้นะครับแล้วก็ตามรอยต่อ ท่อของท่อนะครับ รั่วตามต่อท่อนะครับแล้วก็รั่วอีกจุดหนึ่งนะครับ รั่วอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นรั่วตาม ข้อพับตรงนี้ฮะ ข้อพับตรงนี้ ครับอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้ฮะ ข้อพับเวลาพับ เวลาช่างเขาดัดท่อ ช่างเขาดัดท่อเขาจะเกิดรอยบี้เกิดรอยบี้อย่างเงี้ยครับ เกิดรอยบี้ พอรอยบี้ตรงเนี้ยนานๆเข้าน้ำยาแอร์มันก็จะซึมออกแล้วรั่วออก นะครับน้ำยาซึมออกรั่วออกครับเวลาช่างเขาติดตั้งนะครับก็อาจจะ ไม่ระวังนะครับก็ดัดท่อ อย่างนี้เลย เห็นไหมครับมันก็จะเกิดรอยบี้อย่างนี้เลย เกิดรอยบี้ น้ำยาแอร์ก็จะซึมออกรั่วออกถ้านานๆเข้าก็จะซึมออกรั่วออกหมดเลยนะครับวิธีเช็คนะครับวิธีเช็คก็จะใช้ฟองน้ำนะครับใช้ฟองน้ำ กับสไลด์นะครับ กับน้ำนะครับผสม ก็จะเห็นรอยรั่วนี้ก็จะมีเห็นไหมครับเห็นนะฮะ ก็จะมีรอย มันก็จะเกิดฟองเห็นไหมฮะ เกิดฟองเห็นไหมครับเกิดฟอง เกิดฟอง เกิดฟองขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับฟองขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะก็จะฟองขึ้นมาคือมันรั่วซึมออกมาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้กุญแจนะครับหมุนให้มันแน่นนะครับหมุนให้มันแน่นถ้าเป็นจุดตัวอย่างอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นฟองรั่วซึมออกมา ถ้าจุดนี้นะครับก็จะเป็นฟองรั่วซึม เหมือนกันนะครับอาการก็จะเหมือนกัน เป็นฟองรั่วซึมออกมา เห็นไหมฮะ ฟองก็จะแตกขึ้นมาถุง เห็นไหมฮะ แป๊บนึง
แล้วก็มีแกงเนื้อ แล้วก็มีแกงหมูสามชั้นแล้วแต่จะสั่งคือเรามีวัตถุดิบ ไปตลาดกับแม่ทุกเช้าเลย ยากมากค่ะเพราะว่าหนูเป็นนักร้องอย่างเช่นหนูไปงานหนูเลิกงานมาประมาณ5 ทุ่มกว่าจะได้นอนประมาณตี 1
สวินฟองน้ำค่อยๆตีขึ้นมาทางนี้ไม่ขึ้น
4 โมง11 โมงก็มาตื่นตี 5
เห็นไหมครับ ทำรั่วซึมเห็นฟองน้ำไหมครับมันก็ตีขึ้นมา
2 ปีที่ผ่านมา
เห็นไหมครับ
ชินแบบ กับการตื่นสายนะคือแบบพอบ่ายๆเย็นๆก็คือตื่นไปงานหมดแล้ว
เห็นไหมฮะ ครับฟองน้ำรู้นั่นขึ้นมาแล้วก็ใช้กุญแจนะครับไขให้แน่น ไขให้มันแน่นนะครับใช้กุญแจไขให้มันแน่น ครับสำหรับ การตรวจเช็ครั่วนะครับเมื่อเจอรอยรั่วแล้วนะครับ เมื่อเจอรอยรั่วแล้วก็ ให้ช่างมาเติมน้ำยาแอร์ใหม่ให้ได้เลยแล้วก็ต้องตรวจเช็ครอยรั่วก่อนนะครับ ครับ ครับกรณีฟินคอยรั่วนะครับฟินคอยรั่วนะกรณีฟินคอยรั่วนะครับก็จะรั่วตามท่อตามช่องที่รอยต่อ หรือรั่วด้านในตาม ลองจะรั่วตามจุดบริเวณนี้ครับ กรณีฟินคอยรั่วถ้ากรณีฟินคอยรั่วเราสังเกตง่ายๆนะครับ พอมันรั่วปุ๊บ น้ำยากับน้ำยานะครับมันก็จะร่วงน้ำยาก็หยดนะครับหยดลงมาที่รางนะครับ น้ำยาจะหยดลงมาที่รางท่อน้ำทิ้งนะครับ พอมันรั่วนะครับน้ำยาจะหยดมาที่รางท่อน้ำทิ้งนะครับมันก็จะหยดลงไปทางนี้ครับตรงท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งอันนี้ ท่อน้ำทิ้งนะครับขึ้นมา น้ำทิ้งในน้ำยาจะ มีน้ำมันผสม มีน้ำมันผสมอยู่นะครับถ้า น้ำทิ้งนะครับมีน้ำมันผสมอย่างเงี้ยครับแสดงว่าน้ำยารั่วนะครับน้ำยาแอร์รั่วนะครับรั่วจากฟินคอยนะครับไอตัวน้ำมันนี่ก็คือส่วนผสมของน้ำยาแอร์นั่นเองนะครับก็คือส่วนผสมของน้ำยาแอร์นั่นเองพูดง่ายๆคือมีน้ำยาแอร์ผสมอยู่ในน้ำนะครับสังเกตง่ายๆมันจะเป็นคล้ายๆน้ำมันแล้วก็มีน้ำมันผสมอยู่นะครับสำหรับ ครับทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ เมื่อน้ำยารั่วแล้วครับน้ำยาเหลือน้อยนะครับมันก็จะทำให้เกิดน้ำแข็งนะครับตามฟินคอยนะครับเกิดน้ำแข็งตาม ท่อส่งน้ำยาแอร์นะครับตามท่อนะครับ ท่อเล็กนะครับเกิดน้ำยาเกิดน้ำแข็งนะครับ ก็ ถ้าน้ำยารั่วน้ำยาแอร์น้อยก็จะเป็นน้ำแข็งเงี้ยแหละครับก็ท่านก็สามารถให้ช่าง มาเติมน้ำยาแอร์ให้ได้เลยแล้วก็ เช็ครั่วก่อนนะครับเช็ครั่วเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเติมน้ำยาแอร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ